วันนี้เราจะมาแต่งหน้าแต่งตาให้น้ำว้ากันนะคะ แต่งแต่งหน้าแต่งตาให้น้ำว้าสวยๆ ก็จะมีดินสอเขียนคิ้ว มีลิป มีที่ปัดแก้ม น้องน้ำว้าจะแต่งตัวสวยๆ ออกไปกินหญ้าตอนบ่าย ออกไปกินหญ้ากลางทุ่ง เพราะทุ่งนาคน ทำข้าวเสร็จกันแล้ว น้ำว้าจะไปสวยค่ะ มาแม่แต่งหน้าให้ โอ้ยยุงกัด ทั้งจะหลับ เออ จะหลับแล้วง่วง นะ เขียนคิ้วกัน คิ้วอยู่ไหน คิ้วน้ำว้าอยู่ไหน อ่ะ เขียนคิ้ว อ่ะ เออใกล้ใกล้ไปนี้ใกล้ไปนี้แม่เขียนคิ้ว เห็นบอกกล่องน่า อ่ะเขียนคิ้วกัน คิ้วอยู่ตรงไหน คิ้วอยู่ตรงนี้ เขียนคิ้ว เห็นไหมเนาะ นี่คือดินสอเขียนคิ้ว ทาคิ้ว อืมแต่งตัวสวยๆ น้ำว้ามีคิ้ว เออน้ำว้ามีคิ้วแล้ว เขียนคิ้วแล้ว เอาเขียนตา เขียนตา น้ำว้าสีไหนดี สีชมพูไปเลย เขียนตาใส่สีชมพู น้ำว้ามีตาสีชมพู <laughs> น้ำว้าสวยมาก คิ้วสีน้ำตาล ตาสีชมพู จัดทรงให้คิ้วสวยๆ ปัดแก้ม ปัดแก้ม น้ำว้าจะปัดแก้ม ชมพู เอาเอียงกัดลูก โอ้ สวยมากเลย หนูน้ำว้าสวย ปัดแก้ม ชมพู แก้มสีชมพู นอนหิวนอนอะไรติลูก กับแก้มชมพู หันทางนี้ทางนี้ทางนี้ หันมาทางนี้ได้แล้วข้างหนึ่ง หันมาโชว์กล้องโอ้สวยมาก <laughs> มีคิ้วมี ตาสีชมพูมีแก้มสีชมพูเอาข้างข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ลูก ให้แม่แต่งข้างนี้เออเอาข้างนี้ข้างนี้ เอออ่ะ เอาข้างนี้นะ อ่านอนลงนอนลง แม่แต่งก่อนโอ้สวยก่อนสวยก่อน ต้องแต่งสวยก่อน โอ้อยู่บนพอดีสิลูก ขาว่ายังไงดี ตาข้างนี้ข้างนี้แม่แต่งแล้วแม่เหลือข้างนี้เอาเขียนตาข้างนี้ หันไปจังซี่เอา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 มันเอาน้องเตงขาแม่ เขียนคิ้วก่อนลูกเขียนเขียนเขียนคิ้วเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว คิ้วหนูต้องอยู่ทางนี้ เห็นไหมเนาะ นั่นโอ้โหสวยมาก คิ้วสีน้ำตาล โอ้สวยมากเลย ทาตาทาตาทาตาสีชมพูเหมือนกัน สีชมพู มีคิ้วสีน้ำตาลมีตาสีชมพูเอาปัดแก้ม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  โอ้ ลูกสาวแม่สวยจัง ปัดแก้มปัดแก้ม ข้างนี้สี สีชมพู เห็นไหมสวยไหมสวยไหม ทำสวยๆทำสวยๆ <laughs> สวยเอาลิบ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  ทาลิปสีแดง <laughs> ทาลิปริมฝีปากตรงไหนดี นี่ นี่ เออเขาต้องทาเฉพาะตรงนี้หรือเปล่าวะริมฝีปากนะถึงสวยทาใหญ่เกินไปหรือเปล่าแม่เนี่ย อุ้ยทาใหญ่เกินไปหรือเปล่าแม่เนี่ย ข้างล่างยังไม่แดงเลย นางสาวนพมาศ นะ สวยมากสวยมากเดี๋ยวแม่เอากล้องมาถ่ายใกล้ๆ เดี๋ยวแม่กล้องมาถ่ายใกล้ๆนะ มาดูหน้าแต่งเสร็จแล้ว หนูสวยไหมคะน้ำว้าแต่งหน้าเสร็จแล้ว มีคิ้วมีแก้มมีปากสวย สวยไหมคะ